สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast ของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องง่าย แต่สำคัญมากในชีวิตประจำวันเรื่อง การเอาหลักธรรมะมาใช้ในชีวิตเรา หลายคนอาจจะคิดว่า ธรรมะเป็นเรื่องไกลตัวต้องไปวัดฟังพระเทศน์หรือรอให้แก่ก่อนถึงจะเข้าใจแต่จริง ๆ แล้วธรรมะคือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราอยู่ในทุกการกระทำทุกความคิดและเราสามารถเอามาใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวันเลยค่ะ เริ่มจากสติ ธรรมะข้อแรกที่อยากพูดถึงคือ สติ การมีสติคือการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน เช่นเวลารถติดถ้าเราเผลอใจร้อนบีบแตรด่าในใจมันก็ยิ่งทำให้ตัวเองทุกข์แต่ถ้าเรารู้ตัวหายใจลึกๆแล้วบอกตัวเองว่า รถก็ติดไปเราก็ใช้เวลานี้ฟังเพลงหรือทบทวนเรื่องดีเรื่องดีในชีวิต ใจเราก็จะสงบขึ้นทันที นี่แหละค่ะคือการเอาธรรมะมาใช้แบบง่ายๆ ขันติ ความอดทน อีกข้อที่สำคัญมากคือ ขันติ หรือความอดทน ในที่ทำงานบางทีเจอเพื่อนร่วมงานที่พูดไม่เข้าหู เจอเจ้านายตำหนิหรือทำงานหนักจนเหนื่อย ถ้าเราไม่อดทนใจจะร้อนหงุดหงิดง่าย แต่ถ้าอดทนแล้วมองอีกมุมหนึ่งว่า ปัญหานี้ก็ชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็จะรับมือได้ดีขึ้น เมตตา ความปรารถนาดี ลองนึกภาพดูค่ะเวลาเราไปซื้อของเจอคนขายหน้าบึ้งบึ้งถ้าเราเลือกที่จะยิ้มให้พูดดีๆใจเขาก็อาจจะอ่อนลง เมตตาเล็กๆน้อยๆแบบนี้แค่ยกมือไหว้พูดขอบคุณหรือช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผล มันคือธรรมะที่ทำให้สังคมน่าอยู่ขึ้น และทำให้ใจเราเบาขึ้นด้วย อิทธิบาท 4 พลังแห่งความสำเร็จ ใครที่กำลังท้ออยากเลิกทำอะไรบางอย่างลองใช้หลักอิทธิบาท 4 ดูค่ะ ฉันทะทำเพราะชอบและรักในสิ่งนั้น วิริยะขยันพยายามต่อเนื่อง จิตตะตั้งใจใส่ใจจริง วิมังสารู้จักไตร่ตรองปรับปรุงให้ดีขึ้น หลักนี้ถ้าเอามาใช้กับงานการเรียน หรือแม้แต่การออกกำลังกายรับรองว่ามีแรงสู้ต่อ สรุปจะเห็นว่าธรรมะไม่ได้ไกลตัวเลยค่ะ มันคือคู่มือชีวิตเล่มเล็กๆ ที่เราหยิบมาใช้ได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นการมีสติการอดทนการให้เมตตาหรือการใช้ความพยายามอย่างถูกวิธี ก่อนจะจบตอนนี้เราอยากฝากไว้ว่า ไม่ต้องเริ่มจากการท่องธรรมะเป็นร้อยข้อ แค่เลือกสักข้อเดียวเช่น วันนี้ฉันจะฝึกสติรู้ตัวมากขึ้น แล้วค่อยๆทำไปในชีวิตประจำวันเพียงเท่านี้ก็เป็นการเดินบนเส้นทางธรรมะแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ